<laughs> อ่า ค่ะตอนนี้นะคะก็ ขอเชิญพี่ Nadech กลับมาบนเวทีเลยค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ใช้ยังคะ
ใช่แล้วครับ อ่าโอ้โหเป็นไงครับเมื่อกี้สำหรับสองเพลงของพวกเราครับผมชอบไหมเอ่ย แซ่บไหมเอ่ย แหมไหมเอ่ย หอมไหมเอ่ย <laughs>
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มีอีกเพลงหนึ่ง
นะฮะ ใช่เลยครับ อ่าที่จะมอบให้กับทุกคนในวันนี้ นะฮะเดี๋ยวเรามาฟังกันเลย นี่จ้างคนเท่าไหร่เนี่ย
รักที่สุด
ทะเลสีดำนะครับผม ทะเลสีดำ ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง เธอกลัวหรือไม่
ได้ยินเสียงเธอ จะกลัวอะไร จับมือฉันไว้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
แล้วห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
ทะเลสีดำ
ไม่นานก็เช้า
ค่ำคืนเหน็บหนาว
จับมือฉันไว้
พร้อมกันทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
กอดฉันไว้เธอ
ทะเลสีดำ ทำให้ฉันกลัว อาจทำให้เธอ นั้นต้องลำบาก
ไม่เห็นเป็นไร อย่าไปคิ มา มันคงไม่ยาก
เพียง
เพียงเธอจับมือฉัน
พร้อมกันหนึ่งสองสามเธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม ก็ห่วงใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป เธอแน่ใจ ทะเลสี ดำ
ไม่นานก็เช้า
ค่ำคืนเหน็บหนาว
จับมือฉันไว้
พร้อมกันทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
เช่นไร
กอดฉันไว้เธอ
อีกหนึ่งรอบด้วยค่ะขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ฟังเสียงกรี๊ดจากชาวจังหวัด Rayong แล้วนะคะพอจะทราบไหมคะว่าพรีเซนเตอร์ของเราวันนี้นะคะหอมแซ่บซีดจี๊ดโดนจริง
โอ้โห
ๆ ใช่ไหมคะวันนี้ค่ะนอกจากที่
ครับ
Nadech และ Yaya นะคะจะมามอบความสนุกผ่านเสียงเพลงแล้วนะคะความพิเศษยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคนที่ซื้อสินค้าครบ
ครับ